คว่ำนะครับช่วยกันพายนะครับ ถ้าเกิดลงแก่งครับก็ต่างเก็บพายจับเชือกนะครับพายแนบเป็นลำเรือจับเชือกด้วยจับพายด้วยนะครับ การตกเรือหรือว่าเรือคว่ำครับให้นอนหงายหน้ามองท้องฟ้าครับเท้าไหลไปก่อนนะครับ
รู้สึกว่าอันนี้มันจะรับน้ำหนักเยอะนะของเราเนี่ย ไม่ดูว่าตัวเล็กเลยอ่ะ
อ่ะทักทายกล้องหน่อย
ตกเรือหรือว่าเรือคว่ำครับให้นอนหงายหน้ามองท้องฟ้าครับนอนหงายตรงนะครับ
จอกจอก
โย่
พาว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 มองหลังหน่อยกล้อง
กลัวนะน้ำหนักมันเยอะน้ำหนักเยอะสามคนเนี่ย
อะไร เฮ้ย เอ้ย
เดี๋ยวกำกับให้
อู้
กินดูเขาโดนเหยียบก่อนนะ พี่คงจะเหนื่อยนะดูเราแต่ละคนแล้ว
เหลือภาพแล้ว
เรากินออกมาทเปียมากตอนนี้
เออ จับเชือก ว้าว
เจลอยไปแล้วเดี๋ยวไปเจอที่โรงแรม
พายไม่พายไม่โดนน้ำ
ไหวไหมเนี่ย ก็ดูนะคะ
ไม่ใช่แม่งแมนสัตว์อะ เออ โอ้
ระวังบ้าแล้วค่ะ อันนี้มันมันไม่ค่อยแรงใช่ไหม เขาบอกที่เขาบอกว่าระดับสี่
สี่
มันมีกี่ระดับ อ๋อเหรอ โอเค
พายหน่อยดิจ๊อบ
ครับ
พายหน่อย
เฮ้ยเก็บตังค์
ไม่นิ่งเนี่ย กินแรงเพื่อนเนาะ
ไอ้พวกมือไม่พายเอาหัวลาน้ำ
ใครไม่พายลงใครไม่โผล่
เก็บครบอ่ะ พาวเป็นไงพาวมองกล้องหน่อยพาว พาวมองกล้องหน่อย
กล้องหันไปทางไหนอ่ะ
นี่ไงนี่จอ
อ๋อหันไปคนละทางกันเลย
จออยู่นี่จออยู่นี่
ลงอะไรจ๊อบ ลงโค้งอ่ะ
พี่เจไม่น่าร่วงนะ
แล้วภาพจะจับใคร
สองคนเลยดึงไง
ดึงไว้ดึงไว้ล่วงล่วงจะได้ล่วงสาม
ธรรมดาดึงกลับไป
ไม่คือดึงแต่เมื่อกี้
เอาหัวไปโขกกะเพราอยู่เมื่อกี้
ร่วง
อืมก็ดีแล้วนี่
เจซ้อมใช่ไหม
วัน
อ่าไป
เรือไม่เอียงแล้วฝั่งนู้นไม่พายอ่ะ
ฝั่งนี้พายเข้าไปฝั่งนู้นไง
ฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้ายมาเลย ฝั่งขวา
มึงเห็นข้างหน้าไหม
แล้วเราจะลงตรงนี้ใช่ไหม
เขาบอกว่า ไม่น่ามาคือมัน
จับจับจองไว้ก็ได้ เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้คล้องไว้
เกี่ยว
จับเชือกเลย นิชาจับไว้นิชาเนี่ยของแขนไว้ของแขนเราไว้
เอาไปลงด้านข้างวะเนี่ย
ไม่ต้องลวกอะไร
คืนนี้ไปดูวิดีโอกันนะครับ
ไม่อยากดูเลย
หงายเงือบแบบหน้าทิ่มอยู่นี่
ไม่มีที่จับ
เมื่อกี้เขาก็พุ่งไปเอาหัวชนพาวอยู่เลย เราจะจะแซงแล้วใช่ไหม อะไรเหนื่อยอะไรพาว
ขำจนเหนื่อยดู
มันเป็นประสบการณ์ต่อไปเรารู้ว่าทำมันจะไม่หนัก เรือมันสามรอบต่อไปเราก็ไม่รู้ นี่นี่เรือเราน้อยคนนะเนี่ย เรือเราเยอะนี่ ไปไม่ไป เออ เกินดิผู้ชายคนหนึ่งดูอีจอกเตียวจอก
ดีไม่ชี้มาเรา
ถ่ายรูปไหมพาวพาวพาวเอาให้เขาถ่ายด้วย
ข้างหน้าถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเขาถ่ายให้ไง
เอามือถือพาวให้เขาถ่ายดิ
เฮ้ยไปเลยครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเขามีนี่
อ๋อ อ๋อมี
มีคนถ่ายให้ให้เขาถ่าย
อ๋อ อ๋อ
ต้องทำหน้าสวยหรือเปล่า
ต้องทำหน้าสวยดิหายเมื่อกี้ไม่ได้แหละ
ตอนนี้ก็ถ่ายนะครับตอนล่องแก่ง
อะไรถ่ายค่ะ
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่ครับ <laughs> เก็บ
ไม่เอารูปเหรอ
เดี๋ยวเอาครับเอาหมด
เอา
เห็นเห็นตอนเห็นตอนล่วงปะ
ก่อ
เห็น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 ชัดเลย
ห้ามเอาลงยูทูบเด็ดขาด
นี่ชาฝากใส่แขนได้ดิ
หล่อเขาเชี่ยวแล้วมีความชำนาญคว้าทัน
แล้วก็ดูดูรูป
ดูไงให้ดูเฉย
ในในจอได้เป็นยังไงบ้างคอยตามผลหน่อย
เบรกไว้ก่อนครับเบรกไว้อภัยจุ่มไว้ไม่ต้องพาย
อาจารย์เขาทำยังไง
เออถือไว้นั่นแหละ
ให้ลำหน้า
ล็อกล็อกแค่นั้นพอละเอาอยู่
ทำไมเบรก
เดี๋ยวหลุด
ยืมแขนด้วยเหรอยืมดู
แล้วก็ไปขวาเกินแล้ว
โอเค
อะไรวะเนี่ย
ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยของของใส่นี่ช่วยนิชา
ของ
ไอ้เราก็ว่าอะไรมัน
มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวถอด
โหย
ดึงๆวะ
ถอดใส่มือเราดีกว่า
จ้า
ไอ้เราก็ว่าอะไรมันหน่วงวะ
ของตั้งนานแล้วนะ
กล้องอยู่ซ้ายมือนะครับ
กลัวหน้าทิ่มอีก
เอาก็อยู่ทางนี้ไงอ่ะ
ขนาดไหมคะ
อะไรครับ
เขาค่ะเยอะนะต้องเปลี่ยนท่าให้ทัน
ฮะต้องเปลี่ยนท่าเลยเหรอ
อ่ะ
ไปครับไป
หายโลด เหนื่อยจัง
เหนื่อยจุง
ผมไปอาบน้ำมานาน
มาแล้วตะกล้อง น่าสบายนั่งไขว่ห้างอะไรอย่างเงี้ย
เอาข้างลงเหรอครับ
เอาข้างลงเลย
เอาข้างลงเหรอ
ไปลงไป เอาอีกแล้วเหรอ
จับ
ตาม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 
เอามองกล้องด้วย ดูนิ้วได้ไหม
น่ารักที่สุด ไม่เคยได้แบบนี้ค่ะ
ลง
รู้สึกว่าเขาไม่ได้กินเบียร์
ข้างหน้าเราก็รู้สึกเหมือนได้กินเหมือนกัน
ข้างหน้าเปียกแล้วข้างหลังไม่เปียกเลย
อืม
ก็เลยท่าไม่เปียกไงก็ต้องบอกอยู่ เขานั่งข้างเจเองไม่น่าเลย
ลงคู่
อยากค่ะที่ลุงช่างกัน
ครับเดี๋ยวจะพาเล่นน้ำ ไม่เล่นไม่เล่นแข่งสไลเดอร์เอากล้องลงไปสวยเลยถ่ายตัวเอง
ถ่ายตัว
ถ่ายตัวเองได้ ถ่ายได้เต็ม
เอาไม้เอาไม้เซฟี่ลงเรือ
มาเซลฟี่
ลงเรือ
ที่แข่งสไลเดอร์กันธรรมชาติ คือนอนหงายตัวตรงตรงน้ำหนักไปช่องกลางห้ามกดกิ่งไม้ นะครับ
แล้วถ้าติดกิ่งไม้ทำไงอ่ะ
เจ็บ
เรื่องของมึงครับ
ช่องกลางเราลอยออกไปเลย เห็นมัน เห็นมันเบี้ยวก็ ว่ายน้ำเป็นไหมทุกคนไหม
ไม่เป็น
ลงไหม
ไม่เป็นดีกว่าครับแต่ลง
ถ้าไปเรียนหน้าเราก็
แล้วแล้วแต่ท่าถนัดอะนะ
เอาหัวนำเลยนะ ครับนอนหงายตัวตรงลงระหว่างช่องกลาง
ตอนนั้นเฉิดไว้ เดี๋ยวมองไม่เห็น
เราเป็นคนนั่งให้เราสนุก ขำ
พาวนั่งนั่งขัดสมาธิตรงพื้นอะ
หรอ
อีกหน่อยครับเดี๋ยวเล่นน้ำ
จะถึงแล้วเหรอครับ
เอาถึงแล้วนี่หมดแล้วเหรอคะเนี่ย ไม่ไปถึงว่า
<laughs>
ไม่เดี๋ยวลงปุ๊บเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลงก็ขึ้นอีกเคยมาไหมครับเคยลงไหม
ไปขึ้นเรือต่อ ไม่เคย
คนนี้เคย
ไหน
อันเนี้ย
เนี่ยเขาเคยลงไหม นั่นแหละ พอดีเลยสอนก็เลย กินน้ำอิ่มไหมอร่อยไหมถาม เขาไม่ได้กินพี่เข้าจมูก
ตายแล้ว
แต่วันนี้น้ำเยอะขึ้นเล็กไม่เป็นไร
โอเค เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ให้กินเบียร์
สนุก เชื้อเพลิงหมด
เชื้อเพลิงหมด
เยอะมาหมด
เติมมาเยอะไม่ใช่เหรอ
เติมมาเยอะไหมเหรอยังไม่ได้เลย
เอาเข้าไปในกลุ่มของเราอย่าไปแจมเขา ตกใจเรา
รู้จักกันเร็ว
เรื่องตัวอะไรมันว่าอะไร
ตายค่ะ
ฮะ
ตัวอะไรว่ายน้ำอ่ะ
คิดกันเอง
ตุ่น
น่ารักจังเลยจระเข้
ตุ่นปากเป็ด
เราลงเลยครับตรงนี้ว่ายังไงก็ได้ไปเลย
ว่ายังอ๋อพายยัง
คุณพายวางไว้บนเรือเลย
โอ้โหอ๋อจ่าเต็มเท้า
ฮะ
ช่องกลางเอาไปด้วยครับคนที่เคยลงแล้วมีประสบการณ์แล้วเอาคน
เอาไปด้วย เอาไปด้วยนี่คือเอาพาไปด้วยหรือพายไปด้วย
เอาไปด้วยเอาไปด้วยลงไปเลยลงไปเลยครับโดดไปเลยครับโดดไปเลย
แล้วเราไปขึ้นยังไงครับ
เจ็บ
มีวิธีขึ้นเขาเคยขึ้น
โอ้ยน้ำ
อยู่พี่คนนึงขึ้น
ไปไง
ไปเลยครับไปเลย เลยไปเลยช่องกลาง ไปเลยตรงไป
โอ้โหเย็น
ช่องกลางนอนนอนนอน พี่ชายฝากด้วยนะ
ครับ
ฝากดึงด้วยทุกคน
อ่า
ไปเลยนอนหงายครับนอนหงาย
เอานอนไงเอาไง
นอนหงายไปเลย
เอาหัวโขกหินแกงหินเพลิง
ไปเนี่ย เอาพี่เอาเลยจะได้ถ่ายเนี่ย เวลาเย็นสบายนอนไปเลยครับยาวขาลงยาวขาลง ช่องกลางครับช่องกลางไปเลย
ล่องแก่งจริงๆนี่ทำมึงก็ <laughs> ช่องกลางช่องกลาง
กลางก็ลอยมาได้ พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วไหลไป หวาน
เย้ทักกล้องหน่อย
มึงหันมาดิมึงมาเห็นกู
เห็นอยู่เห็นอยู่
โย่
พาวพาวมองกล้องหน่อย
เอ๊
เฮ้ยอ้าวมีกล้องด้วย
ไปด้วยดิไปด้วย
นี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ควันมุนมากเฮ้ยเข้าข้างถนน
ลาดไป
อ่ะหมดมาแล้ว
ทำอะไร มาเป็นแพเลย
มัน
เอาละครับก่อเรือเลยครับเดี๋ยวขึ้นเรือครับข้างหน้ามันโค้งเดี๋ยวเข้าป่าเอาไม่ทัน
เข้าข้างทางอ่ะ
อ่ะขึ้นเรือขึ้นเรือ
ขึ้นยังไงอ่ะ
เรามีวิธีขึ้น
โจทย์โจทย์ยาก
โอ้ยยิ่งกว่าบานาน่าบอสอีกว่ะ
โจทย์ยาก
พี่ฟ้า อยู่ไหนวะ
อ่ะขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เออแน่นมาจับคอเสื้อโอ้ยใส่ทุกที่
เดี๋ยว อ่ะเอาโจ๊กขึ้นมา
เดี๋ยวลุกคนละขา หนึ่งสอง
อ่ะคนนู้นเด้อคนนู้นคนนู้นก่อนคนนู้นก่อน
อ่ะหนึ่งสอง อะไรวะ
จ้าอ่ะ นักเด้อนักเด้อ
นะครับอันนี้เดี๋ยวให้หมดแล้ว
ตัวนักเด้อ
ขอเสื้อไหมครับ เอาเอาเดี๋ยวเอาไป หนึ่งสอง
ลักเป้า
ปันเมื่อกี้เสียงอะไรวะ
ลักเป้าแม่งหลุด
หลุดหมดกลับมาที่เดิมนะครับ
กับที่กับที่
พาย
อ้าวแจกขายเอาเจ โอ้ยโอ้ย
เอากลับที่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ได้ภาพตอนเล่นน้ำสบายเลย โอ้ ทำไมจับ เสื้อชูชีพนี่เขียวขาด
โอเค ต้องจัดเป้าก่อนนะก่อนโดนดึง
สบายเย็นดี
ถ่ายรูปให้ ในหวานเลิศเลิศ
แหมมันจะเปียกได้ไง
ไอ้เหี้ยค่ะ
เอ็กซ์เพรสตัวนี้มันกันน้ำดีอยู่แล้ว
หนึ่งสองสาม
โอเค
มา
ของเนี่ย
หันหลังหน่อยหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยส่งผ่าน เอ็น เอฟ ซี เอา
ได้จ้าทำไปทำจ้า
ทำอะไรก็ทำ
หรอ จะไหลเข้าข้าง
เข้าจมูกเงียบ
เปียบ
ต่างเลย
เมื่อกี้นี่ยังใช่ไหมที่นั่งเงียบๆมานี่คือเมาใช่ไหม
ยังไม่สั่งไม่ใช่ไม่เอา
เจกระจอกจะไหลแล้วนะสตะกายผ่านสองคนทำมาทางนี้นะ เขาโดนนิชาถีบด้วย
มาเร็วมาก
เออ
มวลเยอะ
แมสมันเยอะเว้ย
เขาไม่ถีบเขาลอยเร็วขึ้นมันถีบ
จะแทรกกลางระหว่างเธอ
อากาศดีนะ
ฝนตกเลยเมื่อกี้
ทางนี้วะ
โอ้กล้าขึ้นแล้ว
แม่บอกว่าแข็งเลยนะดูดิเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ
แข็งเลย
เดี๋ยวมาลืนอ่ะ
เจ๊แข็ง
หล่นบินไม่ได้
พรุ่งนี้บินเลยเหรอ
แข็ง
แข็ง
บางทีก็มีแต่จ๊อบคนเดียวที่คิด
เจ๊แม่งฟิตปังว่ะมาพายเรือยังแข็งเลย
ตามขา
ขาสาม
เลย
ผู้หญิงผู้หญิง
ไม่นับ
โหไม่นับเลย
ไม่นับด้วยอ่ะ
ไม่นับเว้ย
ตาได้ยินชัดเต็มสองรูหู ไม่นับด้วย อะไรไม่ขึ้นอ่ะ
หืม
มันก็ชากลับไปแล้วใช่ไหม
มันเคล็ดอีกข้างหนึ่งไงมันเลยดึง ไหนก็จ็อกดูหน้าดิ
ครับโย นี่ครับ
กี้เป็นอะไรนะเมื่อกี้
ขอเค้กขอเค้ก เอาพิธีกรหน่อย
เอ้ยเย็นค่ะเย็นเย็นฮัลโหลตอนนี้นะคะนี่ไหนวะอ๋อ เรามาล่องแก่งหินเพลิงนะคะ
แก่งวันไซครับ
ใช่ค่ะค่ะเมื่อกี้หินเพลิงข้างบนแล้วมีแก่ง อะไรเราก็ไม่รู้อะเนี่ยที่ หางเสือไม่ใช่เขาเรียกอะไร
หัวเรือ
เรือ
หางเสืออยู่ข้างหลัง
หางเสืออันนี้ลุงเป็นหางเสือนะคะ
ลงโอ้โห
พี่ค่ะพี่
ไปเรียกเขาลุง
เขาโยนลงจากเรือ
พี่ค่ะพี่พี่ค่ะพี่อย่าโยนหนูลงนะคะขอโทษหนูผิดไปแล้วหนูเรียก
เรียกพี่สิลุง
ยันหน่อย
เอาแล้วนะคะเดี๋ยวใครจะหงายเงือกเดี๋ยวรู้นะคะ ทำไมเราไม่นั่งเราไม่หล่นไม่งงเหมือนเราอะ
อ่ะ
นั่งแบบ
วันหนึ่งพี่เขา
ไม่จับ
เอาไม่จับด้วยอ่ะแล้วเราล่ะ
จับจับไม่ได้จับแล้วเลี้ยวเรือไม่ได้
แล้วเราล่ะจับปะจับหล่นทั้งคนจับทั้งคนโดนจับ
พี่ พี่เขาล่องมาทั้งชีวิตแล้วพวกมึงล่องครั้งแรกอยู่เลยเนี่ย
แล้วเราจะมาลองใหม่
ดูนะครับน้ำตก แก่งข้างหน้านะครับ แก่งข้างหน้านะครับจับเชือกรอเลยครับ
น้องข้าวจะหงายเงือกให้ดูนะคะ
นิชาจับไหม
ไม่จับเรา
ไม่จับเราเหรอ
ไม่จับ
แต่มั่นใจนะอย่าพุ่งมาหาเขานะ
เดี๋ยวเขาก็จับเองนะ
ขอ ไม่มาที่เดียวกัน
โอเค นี่มีแต่ผู้ชายนะเลยไม่มีใครกรี๊ด
นี่เลยอ่ะพกนาวหกสี่เจ็ดสี่ ตรงนี้เลยอ่ะ ไม่หล่นหน่อยค่ะไม่หล่นเราไม่หล่นเราตั้งใจ
นิชาไม่หล่นหรอกนิชาถ่วงดี
น้ำหนักดี
นิชามันถ่วงดี
โอ้ยดูเจนี่ ดูเจเป็น simulation
Simulation
กอกกี้เชื้อเพลิงยังเหลือเหรอ เอาไป นิชาอยากพายนิชาอยากพายจะนี่พาย
ได้หมด
แค่นี้หมูหมู
ไม่นั่งแค่หน้าเรือแค่นั้นแหละ
หน้าตรงไหนเนี่ยเหรอ
นั่นแหละ <laughs> ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวพาคว่ำคนนี้สนุกเลย
โอ้ยพี่ หนูน่ะยังไม่ได้ตอบแทนคุณพ่อแม่นะ
พีทีเรือ
อ่า
ลงอีกเหรอ
จะจะสุดแล้วเหรอ ลงอีกแล้ว
ถ้าเลยอะคะ
เลยเลยเจอรีสอร์ทเลย
มีมีตะข่ายดักปลาเลย
มีเบ็ด <laughs> ตกเอา
จะได้เหรอ อ๋อมันไม่ค่อยเชี่ยวมันไม่เป็นไร อะไรนะคะ
อ่ะ
ชนละ
ไม้พาย พายวางไว้ในเรือ <laughs> ระวังนะครับ
มาทางนี้แล้วกันมาเจ๊
อ่าพาลงไปก่อนลงไปลงไป
มาดิจ็อกกี้ลงมาเร็วๆ
ชาไป
เอาเตะ เจ๊ได้ม้วนขับเยอะหนักใหญ่คน
หนักหนักก็ลงลงมา โดนเท้าเขา
เอากล้องบ้าน
ย้อนแสงนะดำ
นี่เขาต้องเบรกรอ
โอ้
รีบแซงก่อนแซงก่อน
อ้าวโห
ไอ้
เดี๋ยวมัน
ว้ายเตะว้าย
มันย้อนแสงมันย้อนแสง
เย้
มันยังไม่ผ่านไปเลยเย่เลย
ทีบ
เฮ้ยมาดิ พามาเร็วๆ ทำไมมันมา ขวัญว่ายเร็วไปปะ
ไม่ได้ไม่มวนเยอะ
งั้นแปลว่าภาวะมวลน้อยนะหล่อหล่อ นิชาจะชนะแล้วอะ โอเคเรา
โอ้โหมีแรงเหวี่ยง อืมแดด
นิชา มองกล้องหน่อย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วกลับบ้าน
มากินเข้ามาครับกินเข้ามาเดี๋ยวเลย ข้างล่างข้างล่างมีที่เหยียบ เอาอะ ข้างล่างมีที่เหยียบนะพี่
อืม
เอ้ยยังไม่
ขอบคุณครับ
ตาเลยอะเหยียบ
ครับครับครับ
พายไปด้วยนะครับลำนี้
โอเค
เอารองเท้าด้วยนะครับพายด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ไปแล้วเดี๋ยวแพจมนะครับขึ้นไปก่อน เอาแพพายไปด้วยครับเก็บพายไปด้วยนะครับทุกลำเลย พายพาย
เฮ้ยหันมา
พายไปแลกข้าวต้มนะครับ
ถ่ายเซลฟี่เลยเซลฟี่เลยพาว
แดจ๊อบ
มองกล้องมองกล้อง
เฮ้ยหันหันหัน
โอเค
อะไร